นี่ very good dancer in Thailand
เยอะไม่ได้หนู จะขายของแล้วก็แดนเซอร์เนี่ย แดนเซอร์อ่ะ เดี๋ยวออกนอกเรื่องนะ
ไม่ผมขออธิบายก่อนต้องบอกว่าร่มเจ้านี้น่ารักมากคือใครอาจจะเห็นแต่รูปที่เป็นรูปจริงๆของผมกับกามินที่ถูกปริ้นลงมาใส่ร่มแต่วันนี้สิ่งที่เพื่อนๆเห็นคือฝากถือไมโครโฟนก่อนอ่าตัวนี้
ทำไงอ่ะ
ขอบคุณที่ช่วยซื้อนะคะ
อืมร่มอันนี้คือผมบอกเลยว่าน่ารักจริงๆคุณดูดิคุณไปกางที่ไหนผมรับรองว่าไม่มีใครรู้ว่าเป็นผมกับกามินแต่ว่าคือน่ารักมากเอาจริงไหมพี่ปูดูดิน่ารักเพราะว่าปกติทุกวันจะจะเป็นแบบแนวแบบว่าใช่ไหมพี่ซันแบบว่าเป็นแนวที่แบบเป็นรูปจริงแต่อันนี้เป็นแบบน่ารักมากๆเลยโอ้โหก็ดูดิ
น่ารักมาก
กามินอย่างน่ารักเลย ไม่ใช่อันนี้น่ารักน่ารักจริงอืม
เพื่อนๆคะอันนี้ เพื่อนๆซื้อสินค้าสิบหลอดนะคะจะได้รับเพิ่มอีกสองหลอดแล้วก็จะได้ร่มลายพิเศษนี้ไปด้วยค่ะตะกร้าอยู่
เฮ้ยแต่น่ารัก
อยู่อยู่แล้วนะคะกดซื้อได้เลยค่ะ
มันหิวอ่ะ
ร่มน่ารักน่ารัก น่ารักป่ะ
น่ารัก
เออน่ารักจริงๆนะฮะ
นี่เป็นยัง
ไม่มีอันนี้ไม่มีปุ่มกด
อืม
อืม มาต่อต้องบอกเอาเราจะขายของกันยังไงดีเจ๊ปู เดี๋ยวขายไม่ดีเดี๋ยวให้พี่ซันเข้ามาขาย
ตอนนี้เพื่อนบอกว่าไม่ต้องขายไปแสดงละครเดี๋ยวเจ๊ขายเอง
อ่ะไปแสดงละครเฮ้ you and me เน่เน่
เพื่อนบอก
ซีรีส์
ซีรีส์
ถึงไหนแล้วเมื่อกี้
ใช่ไหมคะ
ไอเราก็ลืมไปแล้ว
เดี๋ยวให้เจ๊ปูขายเองเพื่อนๆอุดหนุนเจ๊ปูหน่อยนะให้เขาเล่น
ห้ามเปิดให้เปิดตอนจำเป็น
ห้ามเปิดให้เปิดตอนจะอ๋อจีบสาว
โอเค
เจ้าตาสาวว่าไงเมื่อกี้ ห้ามเปิด
ห้ามห้ามเปิด ให้เปิดเมื่อยามจำเป็น
เอ้ย เสียมาแล้วได้แล้ว
สองกล่องมาแล้วนะคะ
พรุ่งนี้รับลิเกเลยลูก
ตะกร้าสองกล่องมาแล้ว
อืม
เชื่อนะ
สรุปเป็นแดนเซอร์จริงๆฮะ
ไม่มีเวลามาโกหกหรอก เชื่อไหม
แล้วไงมาเล่นลิเกกันได้เนี่ย
ก็ทำการบ้านมาเขาบอกอย่ามาเจอเนี้ยก็มาทำกันบ้านมา
เพื่อนๆบอกว่าไม่ต้องขายเล่นเลยเดี๋ยวซื้อเอง
อ่ะแล้วปกติ กับคุณพ่อ
อ่ากับคุณพ่ออ่ะอันอันอันนี้คุยนะตรงๆอ่ะอยากอยากรู้ใช่ไหม
อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอยากรู้
อ่ะอยากรู้อ่ะทุกวันเนี้ย
อืมอ่ะ
คือ
อ่ะอ่ะ
คืออ่ะอ่ะมามามาอยากคุยอ่ะอ่ะดราม่าสักนิดนึงอ่ะ
นั่งฟังนะ อ่ะต่ออ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ่ะอยากคุยก็อยากคุยคือพ่อเนี่ยอ่ะ
อ่ะนั่งนั่ง
อ่ะโอเคพ่อเนี่ยอ่ะแน็กอ่ะ
นี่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 
คุยกันหน่อยอ่ะไหนๆคุยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ขายของ
อ่ะต่อ
เราสต็อปไว้เมื่อกี้ถึงตอนจีบสาวนะ
อืม
อ่ะทุกคนนะ เป็นพ่อลูกกันจริง
อ่ะ
พ่อมีเมียน้อย
อืม
แต่เพิ่งกลับมาอยู่กันอันนี้กลัวเรื่องจะมาเล่าเลยนะเนี่ย
อืม
พ่อมีเมียน้อยกลับมาอยู่ด้วยกันตอนพ่ออายุอ่าห้าสิบกว่า
ตอนนี้คุณพ่ออายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้พ่อจะแปดสิบแล้ว
จริงไหมเนี่ย
เจ็ดสิบสองปีนี้
โอ้
แก่แล้ว
อ่ะ
มันแต่ทำงานด้วยกันได้อยู่แต่ตอนนี้คลิปที่คนดูพ่อเยอะๆก็พ่อตีกลอง
เพราะว่าต้องบอกว่าคุณพ่อเอาจริงหน้าคุณอยู่นะ ถ้าจะไปติดตามดูดูอย่างไรได้บ้าง
คุณดิ ก็เข้าไปดูได้เลยสองพ่อลูกจอโบพิมพ์ได้ทุกช่องทาง
อ๋อ
สองพ่อลูกจอมโว
อืม
พอยังดราม่าเสร็จยัง
ยัง ไม่ไม่ไม่คือคือผมเอาแล้วปกติ
ยังไม่ค่อยรู้ตัวจริงใช่ไหม
แต่งลิเกมาอะไรบ่อยไหมพี่
คือแต่งลิเก
ครั้งที่เท่าไหร่ผมถามอ่ะลิเกครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่สองเลยป่ะเนี่ย
อ่ะอ่ะบอกก่อนอ่ะอ่ะอ่ะหลายๆคนที่รู้นะจะเซอร์ไพรส์มากแต่งลิเกครั้งนี้ครั้งที่สองของคุณพ่อ
อ่า
พอครั้งแรกแต่งถ่ายละครแต่ครั้งเนี้ยแต่งเต็มเพราะว่าต้องต้องอะไรนะ
นาน นานยังรอบแรกนานยัง
รอบแรกกี่ปีวะพ่อวะ สองสองปีนะพ่อเนาะสองปีที่ผ่านมาแล้วสองปีผ่านมาแล้ว ใช่
อืม
อ่ะอ่ะแล้วก็เนี่ยแล้วก็คุยคุยพ่อก็เนี่ย
<laughs> อ่ะเออเนี่ยพองี้ปุ๊บเริ่มจำหน้าได้แล้วหลายคนเริ่มจำได้แล้ว
เออเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรก็จำได้ก็คุยก่อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาเป็นน้าหลานกันใหม่ก็เนี่ยกับคุณพ่อจบหรือยัง
อืมอืม ใส่ยากนะหมวกกับผมบอกให้ที่ถอดไปอ่ะ
ไม่ก็รู้แล้วเนี่ยก็ให้แต่งหน้าแต่เช้าเนี่ยเน่าหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยจะได้รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนเนี่ย
อืม <laughs> เครื่องสำอางบูดแล้วตอนนี้
บูดแล้วตอนเนี้ยแล้วก็อ่ะโอเคเราจะเข้าเรื่องยังหรือจะขายของเข้าเรื่องนะ
เข้า ขายของก่อนเมื่อกี้เราพูดเข้าเรื่องไปแล้วเรามาขายของ
ไม่เดี๋ยวเราจะก็เมื่อกี้ขายของเนี่ยนะจะชวนหนูเข้าเรื่องหนูก็ชวนมาคุยกับพ่อเนี่ย
อ่ะตอนนี้ต้องเข้าเรื่องละ
เข้าเรื่องละเข้าเรื่องเข้าเรื่องกันต่อเลยมา
บอกว่า เพื่อนบอกไม่ต้องขายเดี๋ยวซื้อเอง
อ่ะ
เข้าเรื่องกันต่อ
โอเคมาต่อ
โอเค
เพื่อนกดที่ตะกร้าเลยนะคะเขาจะได้
ไป keep going
Keep going.
แสดงละครไป
เออ
นะกลายเป็นตัวโกงใช่ไหมหนู
ใครชอบกดตะกร้าเลยนะคะ
อืม ต่อ
ถึงเมื่อกี้หนูเว้ย
อืม
เปลี่ยนอารมณ์
ห้ามเปิดห้ามเปิดถ้าไม่แบบฉุกเฉินจริง
เดี๋ยวให้นะเปลี่ยนอารมณ์แป๊บหนึ่งลูก
อืม
เมื่อกี้จะไปพ่อเลยไอ้หนู
จ๋า
ผู้หญิงเนี่ยเขาชอบคนร้องกลอน ร้องกลอนลิเกอะ แม่สาวสวยคนนั้น
แม่สาวสวยคนนั้น น้อง
แม่สาวสวยคนนั้น
แม่สาวสวยคน
สูงอีกนิดนึงแม่สาวสวยคนนั้น
เลย เลย
ไอ้ผมจะจริงจังแล้ว
จริงจังอ่ะจริงจังเอาต้องจริงจังเลยอ่ะจริงจังเลยอ่ะเอาเลยเอาเลยอ่ะ
now ชาลีซีเรียสแล้วซีเรียสแล้วอืม แม่สาวสวย
อีกนิดอีกนิดให้ได้ได้ cut เอาใหม่นะอีกทีหนึ่งสาม take ที่หกร้อยสามสิบสอง cut ที่สี่ and action
โอ้โหตบมือดังเลยขนาดนั้นวะ <laughs> มา
ไม่เขาขานเสลดกันแบบนี้ไงเวลาดูเอาเอาสักหน่อยมา
แม่สาว แม่สาว <laughs> แม่สาวสวยคนนั้น
คนนั้นโอเค
แม่สาวสวยคนนั้น
คุณไหน คนนั้น
Yes or no Yes or no
ลืมลืม
ลืมหรือยัง โอเคก็ต้องมามีตรงนี้อีกอ่ะ
No.
โอเคกามิ น
yes yes ยังไง yes ยังไง
กามิน yes เออ
เออ
ถ้า you know you know เออ
เออ
โอเค
แม่สาวสวยคนนั้น
เออ
เขาไม่ชอบ
กูจะไปยังไงต่อวะเนี่ยอ่ะดีจะได้มีเรื่องราวจีบต่อไม่ยอมไม่ยอม
เขาไม่ชอบเรา
ไม่ยอมไม่ยอม
เขาไม่ชอบเราดิ
ไงต่อต่อ
เอาจีบไปเลย
อืมเอา
เอาจีบไปเลย
ส่งบทมาดิพี่พี่เป็นลิเกส่งบทมาเออ
ฮะ อันนี้จะส่งเนี่ยเขาบอกเนี่ยแม่สาวสวยคนนั้นน่ะเธอช่าง
ต่อไงพี่
แม่สาวสวยคนนั้นเธอช่างถูกใจฮะ
อืมแม่สาวสวยคนนั้น
เธอช่างถูกใจ
เออ
เธอช่างถูกใจ
เออ
ยากยากแต่ได้แต่แต่ไม่ท้อ
เดี๋ยว ร้องร้องร้องก่อนอย่าไปท้อหนูเอ้ยเชื่อนะ
ผมเนี่ย เฮ้ยเอาจริงนะผมเนี่ยพี่สาวผมก็สงสารนะแต่พ่อพี่น่าสงสารกว่าอีก
ปล่อยไป
อ่า
ในคลิปก็แบบนี้ตลอดแหละ
อ่า
เขาพูดไทยไม่ค่อยได้ให้เขาให้เขาให้เขาอยู่เป็นปู่ฤาษีแบบนี้แหละ
อ๋อ โอเค แม่สาวสวยคนนั้น
ได้
เออ
เธอช่างถูกใจ
ยังไม่รับรัก
เออ
ยังไม่รับตกที่ตกลงรับรักหรือไม่รับรักเนี่ยเราตกลงกัน ตกลงรับรักหรือไม่รับรักเนี่ยยังไงยังไงยังงงอยู่เนี่ย
เป็นไงเชื่อผมยังก่อนข้าวที่ผมบอกอ่ะ
เออ
ไม่ง่าย
เออผมถามผมบอก
เออเชื่อผมยัง ยาวไม่ได้ที่ผมบอกอ่ะเออ <laughs> อย่าเพิ่งไปมาอ่ะต่อต่อ
เออคำนี้
Yeah.
you yes เออ
เออ
ไอเออเสียงสูง
톤을 엄청 높 게 부탁드립니다.
เออ yes yes okay
Yes.
yes yes
พี่แซมฝากตามคนพูดด้วยนะพี่เออโอเคมา
on on no on no เออ
เออ
โอเค one two three โอเคไหม
Yes.
เหนื่อยไหม มาต่อ
เหนื่อยดิ
มาเข้ามาใกล้ผมด้วยจ้องกล้องผมแคบ
ห้าพันเอาสักหน่อย
แม่ แม่สาวสวยคนนั้น
เออ
ยังเขาไม่รับรักโถเอ้ย
เธอเธอช่างถูกใจ
ตกลงมันตกลงมันรักหรือไม่รักกันเนี่ย ตกลงมันรักหรือไม่รักวะ
ผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะพี่แต่ต่อต่อถือว่ายังแล้วกัน
ยัง
อืม
ถ้าแบบเนี้ยไม่ได้
อ่ะต้องทำไงต่อ
ร้องลิเกไม่ได้
อืม
เต้นจีบเต้นจีบเต้นจีบมันทางเรา
<laughs>
ลิเกเขาจะมีคุยเนี่ยพี่จะบอกแน็ก
อืม
ลิเกเขาจะมีแบบเหมือนกันเมื่อกี้นะครับ <laughs> ลิเกเขาจะมีแบบลำพึงลำพังคุยหน้ากล้องคนเดียว
อืม
แบบแบบ
ไหนไหนขอดูหน่อยอ่ะ
<laughs> อ่ะดูเวลาเวลาเฮ้ยตกลงรักไม่รักเหรอ รักไม่รัก
อ๋อคือคุยแบบคือเหมือนเสียงความคิดในหัว
แล้ว แน่นอนสักครู่หนึ่ง จะแต่ให้ลอง
เอายาวๆหน่อยดิผมจะได้ก๊อปปี้ถูกพี่
โอเคอาจจะให้เนี่ย
โอเคมาต่ออืม
โอเคนะโอเคนะ
อืม
แบบแบบ <laughs> ร้องก่อนไม่ได้ สักพักจะเต้นจีบให้ดู <laughs> เอาแบบนี้เลยเอาไป
ร้องก่อนไม่ได้สักพักจะเต้นจีบให้ดู
สาวมา
เอาเต้นให้ดูก่อนด้วย
สาวมาเพลงอะไรก็ได้
오케이.
เพลงอะไรก็ได้
เอาเลย
ไม่เราอะต้องเต้นหนาเต้นไม่ค่อยเก่งหนาแก่แล้วลูกเอ้ยดูท่าดูดูท่าเต้นจีบเขาให้เขาได้ดูนางเอกดูเขาด้วยดูนี่โอ้โหและนี่คือลิเกสมัยใหม่จะพ่อจ๋าแม่จ๋านี่คือการเกี้ยวพาราสีของพระเอกลิเก
น่ากลัวไหม
ไม่น่ากลัวเฮ้ยนี่นี่มีที่เดียวจะพ่อจ๋าแม่จ๋ากระซอหอมเขียวเท่านั้นจะพ่อจ๋าแม่จ๋ากับผู้นำทีมงานแน็กชาลีนี่เต้นลิเกแนวใหม่มันต้องแบบนี้โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยรักพี่ไหมจ๊ะ
ทำแบบเนี้ยเขาไม่น่ารักนะ
เอา
อ๋ออ๋อ
ได้ไหมได้ไหม
<laughs> แม่งรัดหัวมากเลยอะเจ๊ <laughs> เดี๋ยวค่อยออกมาต่อไม่ง่ายเลยพี่
กามิน
Yeah.
เออ naturally he is down you yes and no เฮ้ยตกลงมันพูดอะไรเขา yes นะ
เบรกขายของอ่ะขายของอยู่เซลเออเต้นจนแดนซ์แดนจนเจ็บคอ
ขายของอะไรอยู่เว้ยเอามาเลย สำหรับ
คอเต้นเจ็บคอ
แบบ อ่า
อันนี้ดีดีมาสจี
เออ
หอมเขียวครีมนัวโยลาตับครีมนัวสุดว่าเมาสมเลือ
อ่ะป้าแตงช่วยขายหน่อย
ไป
อ่ะ
น้องพี่
ไมโครโฟน
น้องพี่
อืม
น้องพี่ พี่กับน้องใครสวยกว่ากัน
언니와
ใครสวยกว่ากัน
โอ้โหยังกล้าถามอีกก็ต้องป้าแตงเนี่ยโอ้โห
เออ
찰리 빠땡이 제일 예쁘다고
กูเก่งมาก
เมื่อยไหมจ๊ะ
ไม่จ้ะ
เมื่อยไหมจ๊ะ
근육통 있 냐고 여쭤봤어요.
เมื่อย
พี่นวดให้นะจ๊ะ
Yes กามิน
เออ
โอ้โห
โอ้โห น้องเต้นเมื่อย น้องต้องโดนนวด
ขอบคุณนะคะโอ้โอ้จริงๆ시원하다
สบายมากเลยค่ะสดชื่นขึ้นเยอะเลย
สบายสบาย
เย็นไหมจ๊ะ
โอ้
เย็น
เย็น yes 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 เย็นเย็นเย็น
อืมสบาย
สบาย cool
สดชื่น
สดชื่น
มิน
느껴진다. 느껴져요.
รู้สึกแบบทาปุ๊บรู้สึกได้เลยนะคะ
เออ ใช่ เพราะว่ามันซึมเร็วอะนะ
막,막 엄청 화 한 게 아니라 진짜 시원하게 어,
เออ
เฮ้ยนี่
뭔가 시원한 느 낌?
เป็นไง
ไม่
มันไม่ได้เย็นจนแบบว่าขนลุกอะไรขนาดนะคะแต่ว่าอันนี้คือเย็นแบบสบาย
ใช่ ใช่เป็นสบายผิว
บอกก่อนรอแป๊บ
ๆ이 거 잠,잠, 잠시만
เป็นไง ทำไม
โอเคค่ะ
ไม่เดี๋ยวก็เย็น <laughs> รอแป๊บเดี๋ยวก็เย็น
อ๋อ เอ้ยมันเย็นเลย
เย็น
เออ
สบาย
อ่า
มันทำไม
ไม่ได้เลยเกรงใจคนข้างหลังด้วยนะ
อ่า
อ๋อ
ไม่ต่อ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 เลย
โอเค Come in, come in, wait.
น้ำมันมะพร้าวทุกคนก็รู้ว่าดี
นี่เขาบอกพระเจ้าตาซึม
ซึมเร็ว
ไม่ต้องทำอะไรพระเจ้าตาซึมอย่างเดียว
ซึมลึก
รู้แล้วว่าคืนนี้ได้เป็นหิน
พระเจ้าตาเน้นซึม
แสดงว่าหินไง
เพื่อนๆคะหอมเขียวสองสองกล่องนะคะ
หอมเขียว brand name หอมเขียว
เสียง
ตอนนี้ราคาในตะกร้าลดแล้วเหลือ
ครีมนวด
พระเจ้าตาเน้นซึม
สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะคะ ตกหลอดละสองร้อยยี่สิบห้า
กลิ่นหอมจากธรรมชาติ
บาท
ข้างในก็เล่นตั้งแต่เลยอะทำแม่สู้กันได้ปะล่ะ
ไม่มี ซึมลึก
ปอสบายไหมเจ้า
เนื้อเนื้อสัมผัสบางเบายงระดับครีมนวด
สบาย
สบาย
สุด warm up ทุกคน
ภาษา เชียงใหม่ต้องพูดว่าอะไรจ๊ะ
เยอะๆนะคะใจตังด้วยนะคะ
ซื้อไปฝากคุณ
จะปอ
ขอบคุณ
พ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าได้เลยนะคะ
ค่ะ
คุยอะไรกันเผื่อคนฟังอีกอะ
มันมันดีกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าจริงๆ ซื้อไปติดบ้านไว้อะค่ะ
ก็คือผมจะจะแบบให้เข้าใจง่ายๆวันนี้นะฮะเรามาขายนี่เลยครีมตัวนี้เนี่ยคือเราพูดง่ายๆคือ
ปลูก ครีมบำรุง
ครีมบำรุงคือถ้าอะไรนะฮะอ่าใช้สำหรับ
วิธีใช้ทุกคนวิธีใช้ก่อนไปออกกำลังกายหรือทำกิจทำ
อืม
จะตายซึมไหม
กิจกรรม
อืม
จะตายซึมไหม
เต้นปั่นจักรยานวิ่งตีกอล์ฟฟิตเนสเล่นกีฬาถ้าก่อนทำ
เจ๊ ห้ามพูดบอลอ
ทำกิจกรรมทำ
เอไอ จับภาษากามิน
แต่ผมนี่ดิจับเต็มเต็มเหนียวเลยอืม
หรือหลังจากทำกิจกรรมแล้วรู้สึกเมื่อยล้าตึงคอบ่าไหล่นิ้วล็อกเพื่อความมั่นใจในทุกการเคลื่อนไหว
อืม อ่ะผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนพยายามตั้งใจฟังอยู่อาจจะเมื่อยคอเมื่อยหูคุณซื้อตัวนี้ไปทาได้เลยผมบอกให้เลยว่าครีมตัวนี้สำหรับใครที่ฟังแล้วคือพยายามตั้งใจฟังการมีพูดแล้วเมื่อยคอเมื่อยหูคุณเอาเนี้ยไปทากูดเลยอ่ามัน
อืมอืม
ไม่เพื่อนเพื่อนสามารถซื้อแบบสามหลอดห้าหลอดแล้วก็ไปแบ่งกับคนในบ้านได้เลย
ช่วยมันช่วย
คือพกเป็นแบบติดตัวไว้ได้เลยคนละหนึ่งหลอด
อืม ตอบมา keep กาอง
คิดกะอุง
keep going
คิด คิดกะอุง
เดี๋ยวถ้าใครอ่ะได้ซื้อวันนี้แล้วอ่ะไลฟ์หน้าช่วยมาบอกหน่อยนะว่าดีไหม
อ่ะคุณคุณทาบำรุงตรงเอ้ย
สำหรับ
สำหรับตรงที่แบบว่าถ้าคุณแบบว่าออกกำลังกายมาแล้วปวดเมื่อยตรงไหนอ่ะคุณทาตรงนั้นได้เลย
นวดสายนวด
ใช้ดีกลิ่นหอมและที่สำคัญคือมันมันเห็นผลจริงคุณดีขึ้นอ่ะดีขึ้นไม่รู้จะพูดยังไงอืม
เย็น
อ่า
ไม่อันเนี้ยพี่ปูบอกจริงๆว่า
คันจิโร่ยะ
แมลงกัด
ยังไม่ได้รับแต่ว่าพี่ปูมาถามแน็กว่าแน็กแบบแน็กโอเคไหมเพราะแน็กเขาลองใช้มาปีนึงแล้วแน็กบอกว่าเจรับเลยผมโอเคมาก
อืม อืมคือถ้าถ้าถ้าครีม
คิดดู สินค้าอื่นนะลองแค่อาทิตย์สองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนสามเดือนสินค้าเนี้ยลองมาปีนึงคิดดูว่าเพื่อนๆอ่ะ
เอ่อ อืมอืมอืม เออแต่ลองลองหยุดหยุดด้วยนะเออแต่ว่าบอกตรงไงก็ลองลองหยุดหยุดพอหมดพี่เขาไม่ส่งมาก็ก็หยุดก่อนเออแต่นี่เขาส่งมาก็ใช้ต่ออืม
เออ
ทุกคนตะกาหนึ่งสินค้าสองกล่อง เอ่อสี่ร้อยห้าสิบ
อ่ะ
แมลง
เอ็ดบาทตะกะสองสินค้าสาม
อะไร
พูดได้ไหม
กล่องได้ฟรี
ได้
แมลงกัด
ติดโทรศัพท์ไลน์การ์ตูนชาลีกามินเอ่อห้าร้อยเก้าสิบสองบาทตะกะสามสินค้าห้ากล่องได้ยาดมสมุนไพรและสติกเกอร์ลายการ์ตูนลิเกเก้าร้อยสิบสองบาทตะกะสี่สินค้าสิบได้อีกสองและได้ลมลายพิเศษหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
ว้าว เพื่อนๆถูกใจตะกร้าไหนกดได้เลยนะคะ จริงๆอ่ะซื้อเยอะไปอ่ะยังไงก็คือแบบไปฝากคุณพ่อหลอดหนึ่งคุณแม่หลอดหนึ่งคุณปู่คุณย่าแล้วก็พกติดตัวไว้หลอดหนึ่งเผื่อว่าบางคนที่ชอบแบบว่า
อืม
พระเจ้าตา
นวดนะคะก็พกไว้ได้เลยแล้วก็เอาของเราไปให้
อืม ใช่
คนนวดได้เลย
มันมีติดบ้านไว้ดีนะคะเพราะมาจากธรรมชาติเนาะแล้วก็ สำหรับ แมลงโดนกัดได้ด้วยเออ
อ่า
ขอบคุณค่ะทุกคน
แล้วก็ นุ่มอ่ะนุ่มอ่ะเออ
อันนี้เราป้ายยาจริงๆอันเนี้ยของดีต้องบอกต่อ
จริง
ไม่เนี่ย누나
ไม่ติดเสื้อผ้า
어 กรีน 이거 이거 이거
หอมธรรมชาติ
กลิ่นหอมจากธรรมชาติ
มินมินแล้วก็
อ่ะ
ผิวมะกรูด
นี่
กระแตงเบรกแป๊บนึงเอาพี่เข้ามา
นี่คือเราเราได้
ค่ะ
ไม่เจ๊
ไปครึ่งเรื่องยังคะ
พี่ยังไม่เชื่อว่าวันนี้อยู่ตีสองตีสามเขาตกใจอยู่
ถึงกี่โมงนะ
อ่ะ
ไม่
ตีสาม
คุณคุณไปอ่านคอมเมนต์ว่าจริงไม่จริงอ่ะ
หันไปถามพระเจ้าตา
ก็เราต้องเล่นจนจบเรื่องอ่ะนี่เราเพิ่งเริ่มเรื่องเองอ่ะ
พระเจ้าตาซึมกว่าเดิมเลยเมื่อกี้ ตอนพระเจ้าตาได้ยินว่าตีสาม
อ่ะดูใครว่าพี่แซมซึมแล้วดูคุณพ่อพี่
ไม่เราเพิ่งจะได้ต้นเรื่องค่ะเริ่มเริ่มต่อเลยไหม
ได้หมดนะขายก่อนยังไงก็ได้ ไอคนไอคนปูบทได้หมดแหละ แต่ตอนนี้พระเอกนางเอกยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ตอนนี้พระเจ้าตาซึมพระพุทธเจ้าค่ะ
ตรึงตึงตึง
พระเจ้าตาซึม
พระเจ้าตาถือลาบูบูแล้วก็ซึม
ขายของกันเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วงนี้
ซึมเร็ว
พวกเราคณะทีมงาน หอมเขียวสิมจะนำทุกท่านไปพบกับ ไม่ใช่เราแล้ว ไม่ใช่เราแล้ว นำทุกท่านไปพบกับ
อืม
ตัวโกง เธอคนนี้เกิดมา เพื่อร้ายเพื่อโกงจริงๆยินดีต้อนรับน้อง น้องอะไรนะ
เขียวขาว
เขียวคำ
ตาข้าแล้วเหรอ
ตาแล้วตาแล้วตาแล้วเขียวคำโก้
ข้า รอมาตั้งนาน
เขียวคำเขียวคำ
มีเพลงไหม มีเพลงเปิดตัวไหมข้าออกมา
ขอเพลงมาย่องหน่อยขอเพลงมาย่องเปิดตัว
ข้าอยากมาอย่างอลังการทำไมปล่อยข้ามาอย่างโดดเดี่ยว
ขอเพลงเปิดตัวให้เขียวขำหน่อยคุณจ๋าเปิดตัวให้เขียวขำหน่อย เปิดตัวให้เขียวขำหน่อย
<laughs>
ไปหนูเฮ้ย เฮ้ย
นี่หมาแก่แล้วเหรอคะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหดีโอ้โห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  โอ้โห
ใครชอบป้าแตงช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ
โอ้โห เฮ้ย
ป้าแตงจะได้มาบ่อยๆนะคะ
เฮ้ย หมดแรง
ข้าต้องเต้นอีกกี่ชั่วโมงเลยไอเบส
เจรจาหน่อยน้องเกี่ยวคำจ้าวันนี้เล่นเป็นตัวอะไรหนูเอ้ยบอกน้าบอกน้าลูกวันนี้เล่นเป็นตัวอะไรบอกน้าก่อนเล่นเป็นตัวอะไรลูกบอกน้าก่อน เล่นเป็นตัวอะไร
ข้าเล่นเป็นนางเอกไงดูไม่ออกเหรอ
ไกลไกลไปหนูเอ้ยหนูเอ้ยเด็กเขาดูก็มีลูกเอ้ยอ่ะหนูอ่ะอ่ะหนู
ดูไม่ออกแล้วว่าข้าเป็นนางเอก
เป็นอะไรเฮ้ย กูเกลียดกูเกลียดซาวแล้วเกินไม่ได้ให้พักเลย สาวชื่ออะไรนะเดี๋ยวทำชื่อไว้ก่อน ฮะ เบส เราชื่อไว้นะ เราชื่อไว้นะเบสนะ เรา เราจะจำชื่อนายไว้นะเบส เฮ้ย เราจะจำชื่อนายไว้เบสอีหนู
ข้าเป็นฮิปฮอป
หนู
เอ้ยเอ้ย
เบส เฮ้ย
ไอเบส
เบสทำอะไรสงสารพระเจ้าตาหน่อยเขาเต้นพระเจ้าตาซึม ไม่เป็นไรคง character ไว้ เฮ้ยรับค่าตัวพ่อรับค่าตัวมาแล้วอยู่เฉยๆเขาให้แต่งตัวแล้วอยู่เฉยๆนี่ไม่พูดอย่าพูดอย่าพูดไม่มีพูดก็อย่าพูด นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้ ท่านผู้ชมครับ และนี่คือ ไม่หมดอีก เดี๋ยวพระเจ้าตาซึมเสร็จแล้ว อ้าวไอ้หนู แนะนำหน่อยว่านี่หนูเล่นเป็นตัวอะไรลูกแน็ก
ตาข้าแล้วเหรอ
ตีตีสองจริงเหรอ
นี่ตาข้าแล้วเหรอ
จริงเหรอ ฮะ ตีสองเหรอ
เรื่องเรื่องยังไม่จบกลับไม่ได้ค่ะ
อันนี้เรามา
อ่ะงั้นงั้นงั้นให้รีบเลิกจบเลย ไอ้แบ๊ก ครั้งเดียวนะ เดี๋ยว ป้าป้า ป้า
ค่ะ
ป้าสงสารหนูนะ ตั๋วเครื่องบินหนูกลับเชียงใหม่พรุ่งนี้
กี่โมง
ไม่รู้กี่โมง
เลทได้ปะ
ฟังเสียงหนูก่อน อีกนิด
ที่ครูบอลน่ะเวลาเลทตลอดเวลาครูบอล
เจรจาก่อนอีหนู
บอกให้กัปตันเขารอดิ
อย่าไปคุยเรื่องอื่นเจรจาก่อนเป็นใคร ทำไมแล้วยังไงแฮ่
ค่ะนี้เป็นนางเอก
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ข้าชื่อว่าคำเขียว
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ข้าจะมาขายเขียวหอม
ตุ้มตุ้มตุ้มขายของอยู่หนู
ทาแล้วมันดี
ตุ้มตุ้มตุ้ม
จริงๆ
พ่อซึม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  เพลงยังไงต้องซึม เพลงอะไรต้องซึมนิ่งไว้เลยนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ ได้แล้วขำไม่ต้องหรอกนิ่งไว้พ่อนิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้ เป็นยังไงหนู
พระเจ้ามาช่วยข้าด้วย
ขนาดกูยังช่วยกูไม่ได้เลย กูช่วยมึงได้ไง
อ่ะหนู จะบอกว่าพ่อจ๋าแม่จ๋า เธอคนนี้ คือนางร้าย
ผมเพิ่งเคยขำจนปวดหลังอ่ะ
ถามมา
นี่แนทแนท ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากที่แนทขำพ่อพี่
ผมคุมอยู่งั้นเลยไม่ขำได้ไง ขำจนปวดหลังอ่ะต่อต่อ
เอาต่อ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  เบสแบบนี้นะขายพ่อพี่หน่อยนะโอเคแบบนี้ พ่อจ๋าแม่จ๋า
จ้ะ
เธอคนนี้เกิดมาเพื่อโกง ไม่ได้เป็นนางร้ายธรรมดาดูสีหน้าของเธอก่อนในการโกงแต่ละครั้ง
ยามลมโชยมา ข้าจะปวดฟัน
เอาเราโกงก่อน เอาเราเป็นตัวร้ายก่อนคือคือวันนี้หนูหนูฟังนะนะ หนูฟังนะนะหนูฟังนะนะกับเฉียวนะวันนี้หนูต้องหนูหนูฟังนะนะหนูตั้งใจฟังลูก เธอไม่มีสิทธิ์
ทำไม ทำไมข้าไม่มีสิทธิ์
มาเรียกฉันว่าแม่
แกเป็นแม่
นั่งลง
ฉันเหรอ
นั่งลง
พ่อจ๋าช่วยหนูด้วย
นี่ไม่ใช่พ่อเธอ เขาไม่ใช่พ่อเธอ
ทำไม
ไม่ต้องพูด
แม่ นี่พ่อค่ะ
ไม่ใช่พ่อ
ถึงพ่อข้ามีเมียน้อย
เขามาทีหลัง ดูไม่ต้องพูดอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยไม่ต้องไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด อยู่เฉยอยู่เฉยนิ่งๆพ่อต้องนิ่งๆ
แม่เลี้ยงมันละแก หนู
พ่อต้องนิ่งไว้
แม่เลี้ยงละแกหนู
ตีสี่ก็ไม่จบ ตีสี่ก็ไม่ อ่ะโหยหาอีกแล้วเอา
ไม่นะโอ้ปวดทั้งหลังปวดแล้วแม่
เหยียบตีนค่ะ
แล้วพี่คือผมไม่ดูน้ำตามดิ คือผมไม่รู้จะอธิบายไงคือไอเนี่ยมันหนักมากพอมันหนักมากแล้วกูขำอ่ะกูเกร็งคอ
มันไม่ธรรมดาเหรอ
มันปวดปวดคอมากปวดคอปวดหลัง
อันหนูนะ
ตอนเด็กเจ้าชอบเต้นเพลงไม่ธรรมดานี่
ไม่ไม่นั่นคือปัญหาเลยอะไรรู้ป่ะขำเกินไม่ได้ดีนะคนแม่งลืมกดตะกร้ากันหมดเลยโอ้โห
ขำแล้วเมื่อยแล้วทำยังไง
เอาเว้ย ขายของกันเอา
ขำแล้วเจ้าเมื่อย
โอ้โห
เจ้าเมื่อยนี่
ขำเมื่อยขนาดนี้
เมื่อยในปากอะเหรอไม่ใช่
เจ้าเมื่อยไหม
เมื่อย
สำหรับ
อ่ะ
สำหรับ
สำหรับ
อ่ะสำหรับ
เมื่อย
เออ
นวด
เออ
ตึงคอตึง
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ
คอตึง
ขำขำจนตึง ตะกล้อง
เจ้าหันไปดูพ่อเจ้าก่อน
ก็
เบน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 
พ่อเจ้าทาเยอะไปหน่อยซึมเลย
โอ้โห ปวดทั้งคอ แล้วผมคุมอยู่ปวดทั้งคอปวดทั้งหลังขำเยอะก็ปวดหลังจริงนะผมเพิ่งเคยเป็นอ่ะขำขำจนปวดหลัง นั่นคือขำเกินก็ไม่ดี ไม่มีคนซื้อคนลืมซื้ออ่ะดูคุยกันต่อ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆถ้าเพื่อนเพื่อนสนุกเพื่อนเพื่อนหัวเราะแล้วเพื่อนเพื่อนตลกแล้วเพื่อนเพื่อนช่วยซื้อด้วยนะคะ นักแสดงเราเต็ม <laughs> นักแสดงนักแสดงเราเต็มที่มากๆเลยค่ะ ฝากเอ็นดูนักแสดงเราด้วยนะคะ
ลิปซิงค์พ่อไม่ว่า เสียงอะไรมันเหมือน เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเมื่อไรเรื่องจะจบ ให้บอกว่ามันโกงก่อนไอ้เบส โถ
แม่มันใจร้าย มันชอบด่าหนูพ่อจ๋าจัดการมาได้เลย
พ่อแก ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น
ทำไม
เพราะแกไม่ยอมออกมาพูดข้างหน้าเลย
ให้ข้าพูดอะไร ให้ข้าพูดอะไรอีก
เจ้าต้องแนะนำตัวก่อน
ข้านั้น
ว่าเจ้าว่าเจ้าแสดงเป็นอะไรสามสี่เพลงแล้วจะไม่ได้ถามเลย
เกี่ยว นางเอกไงไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่นางเอก
ข้าเป็น ข้าเป็นอะไร
เดี๋ยว ตกลงใครเศร้าข้างหลังเศร้าใช่ไหมตอนนี้
ข้าแต่งหน้านานสุดข้าไม่ใช่นางเอกหรือ
เอาสาว เอาลิเกหน่อยเฮ้อให้ล้ำหน่อยเฮ้อ ไอ้หนูเอ้ยให้น้าเนี่ยล้ำหน่อยลูกเอ้ย น้าปวดหัวไปหมดแล้วลูกเอ้ยปวดไปหัวน้าปวดหัวแล้วลูกเอ้ย ไอ้หนู
ด่าเลยเบสเบสไม่ได้เลยกูไม่เบสอยู่อีกที
ไอ้
มาถึงนะ
กามินกามินมา
ตีสองแน่ๆเลย
เริ่มเชื่อผมยังพี่ว่าตีสองอ่ะ
ตามใจแล้วแต่อ่ะ
แต่พ่อ